โอเคนะครับก็ หลังจากที่ไป เลือกโปเกมอนที่จะสู้ยิมพืชนะครับผมก็ได้ทำการไปปรับนิสัยแล้วก็ใส่ของอะไรให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ลูเกียก็จะประมาณนี้แล้วก็ใส่ท่า Duo Wing Beat มาด้วยนะฮะ ถึงมันจะ damage แค่สี่สิบแต่มันตีสองครั้งไงนะครับ เรชิรัมก็ใส่ท่า Fly มาให้กับไปบวก Attack มานะครับเพราะตอนนี้ไม่มีท่า ที่จะน่าจะตียิมพืชเข้าเลยนอกจากไฟแฟงกับไฟเนี่ยนะฮะ วูลาโอสนะครับก็ใส่ท่ายูเทิร์นมาแทนท่าพืชนะที่บวก นั่นแหละนะฮะไม่รู้อะ เรจิร็อกก็ไปใส่ Ice Punch มานะครับแล้วก็มี Fire Punch อยู่ด้วยนะครับ ไอตัวนี้ก็ไม่รู้ชื่ออะไรแต่ว่ามันมีท่า Signal Beam อยู่ก็น่าจะไหวแล้วมั้ง แล้วก็มาเก็บเวลในตัวด้วยนะครับ ต่อไปก็ฮูป้าครับ ใส่ท่า Ice Punch มาให้จริงๆมันเรียนท่า Fire Punch ได้ด้วยนะแต่ว่าผม อยากจะเก็บ Psybeam กับ Space Hole ไว้นะฮะแล้วก็มี Phantom Force ด้วยเผื่อ เผื่อไว้ก่อนอะไม่รู้อะ มา เริ่มกันเลย ซึ่งจริงๆก็อยากจะสู้ลูกยิมให้หมดนะแต่ว่า มาผิดทางโอเค เวรกรรม ผมจะพยายามเลี่ยงลูกยิมนะครับเพราะว่ามันไม่ได้จำเป็นเลยเราไม่ได้เวลด้วยแถมตังเราก็ขายของที่เรามี น่าจะรวยกว่า
A few moments later.
โอเคนะครับสรุปก็แม่งมาครับสู้ทุกตัวนะฮะ <laughs> ปา คุณเอริกะ สัตว์ใช้ยูเทิร์นมากันอีก ตัวแม่งอย่างเก่งเลยวะ กิกระเดน โอ้โห แรงโคตรโคตร อุ๊ยติดมือเรียบร้อยเก่งมากลูก ตีตัวเองตีตัวเองตีตัวเองเรียบร้อย โดน อืม อ่า confuse หมด อ่า ฮูป้ามา ไฟพันช์ ถ้าไม่ตายก็จะดีมากโอเค อืม ไม่ค่อยเจ็บเลยวะ อืม สเปซโฮเจ็บอยู่นะ สเปซโฮอีกรอบนึง อย่าติดคิอย่าติดคลิ เรียบร้อย โอเคฮะ ไม่เครียดตายให้เหรอ ไอพันช์เออนั่นแหละเรียบร้อย ย่า โอ้ แมวมา อือหือ ยูเทิร์น เปลี่ยนเป็นท่าแมลงอืม พืชสายฟ้า เลจิล็อก เอาชิบหายกดผิด แต่ก็ไม่น่ารอดอยู่ดีแล้ววะ ดูทรงละ อุ๊ยยังรอดอยู่ โซนเอช เอาตายเลย เก่งมากลูก แม่งนิ้วไวไปแต่ก็ยังโอเคอยู่นะ ไฟพันช์ Earth Power โอ้โห เรียบร้อย ลูเกียมา ดูโอวิงบีดอืม อืม Sleep Powder กูรอนอีก Sludge Bomb ตื่นเถอะลูกเอ้ยตื่นแล้วโอเคเรียบร้อย yes ติดขี้ โอ้ แมวโผล่มาแล้ว โพเทียนน้ำแข็งอืม ไม่เจ็บมาก ไม่ฮะ ฮะ ขี้โกงไปปะ วาลูโอส เอาเอาเอาแล้วเอาแล้วเอามันออกมาทำไมวะ เออช่างแม่งอะ Fire Punch Flower Trick อ๋อ ติดขี้อีก แมวแม่งเก่งมากเลยว่ะเก่งเวอร์จนน่าเกลียดมากๆเลยเนี่ย ไฟแฟง อืม โอ้ลิงเพิ่งโผล่มา ตายไหมตายเถอะขอร้องโอเค โอ้แมวแม่งเถื่อนมากยูเทิร์น คิดผิดแล้วล่ะมึงอ่ะ อืม โอ้โหแม่งยังไม่ตาย ชิบหายดิ อ้าวเรียบร้อย เย้ โอ้โห โคตรโหด โอเค อืม เปิดมาก็ลิงจักๆ เรียบร้อย โอ้โคตรแรง เออเหลือแมวกับ starter อีกโอ้ใช้ starter สี่ตัวเลยเหรอโอ้สุดยอดเลยว่ะ Fire Punch Acrobatic Acroblast ผมให้มันกินเบอร์รี่ป้องกันการโจมตีธาตุพืชด้วยนะฮะแต่ว่าไม่น่ารอดว่ะไอ้ <laughs> ห่าเอ้ยมาวาโลส มึงมาตายมา เอา <laughs> ไปพูดกันล่ะ เมกาเนียม shiny สีอย่างนั้นเหรอวะ ม่วงมาเลย มัน Fairy โอเคไม่เป็นไร Fire Punch ฮะ ชิบหายละ ยูเทิร์นทันไหมไม่ทันโอ้โหพี่กระเด็นไม่แรงมากนะครับมันเป็นธาตุน้ำพืชเอ้ยน้ำต่อสู้ก็เลยแพ้อยู่นะ Ice Punch Ice Punch แมว อืม อุ้ยเกือบตาย มา Ice Punch Knock Off ชิบหายโอ้ยโอ้โหมันเป็นธาตุมืดแบตกูจะหมดด้วย แบตหูป้ากูหมดก่อน เอ่อมึงมาเวลาเฉยฉาย Signal Beam U-turn เปลี่ยนท่าแมลงอืม โอ้โห มานะอืม บานาเมกา โอ้โห อืม Sludge Bomb อ่าโอ้โหแรงชีพหาย ในฉลามลูก ไฟแฟงอืมเรียบร้อยไม่ไม่เรียบร้อยชีพหายหลับเลยกู อ่า โหหลับชิบหายละเออ power โอ้กูตายดิอ้าวยังยัง เฮ้ยทันว่ะตื่นก่อนเรียบร้อย โอ้ เลชลัมต้องเฉื่อยฉายนะลูก มันไม่ทำแมลงใช่ไหมแมลงมืด กัดไปยูเทิร์น โอ้ย ต่อมาเป็นเมกาเนียมที่เป็น fairy พืชกัดอืม โอ้สุดยอดเลชลัมลูก yes ต้องกันสิวะ มาแมวเหมียน แมวที่เป็นแมลง triple accel โอ้เป็นน้ำแข็งด้วยโอ้โหเจ็บอุ้ยเวรกรรม เฮ้ยเถื่อนจังอะ โอ้โหแมวไม่อย่างเก่งเลยวะ ดูวิงบีด knock off โอ้น่าจะแพ้โอ้โห โอ้เหนื่อยมาก โหดมากแล้วก็เหนื่อยมาก หืม แมวแม่งเก่งมาก เปลี่ยนท่าไปเปลี่ยนท่ามา knock off knock off ให้กูชะงักแล้วก็ลุยรัวๆโห อะ ครับ อ่ะเดี๋ยวอะไรเนี่ย แล้วไล่กูออกมาทำไม โอ้ยเลชิลัม ภัยตายลับของเรา โอเคเข้าได้แล้ว โอเค ที เอ็ม แม่งเอ้ย เพิ่งมีให้กูซื้อเนาะ มา เอ่อ Dark Pulse ซื้อมาก่อนแล้วกัน น้ำร้อน Dragon Tail เอาท่าไอ้นี่มา Ice Beam โอ้โห แล้วแต่ละท่าที่มีขายในนี้คือแบบ คือเราสามารถเอาไปชนะยิมได้แบบนิ่มๆเลยนะฮะ เสือกไม่มี โอเค อืม ตัวหนึ่งแสน โอเค ก่อนจากกันตอนนี้เนี่ย เดี๋ยวผมจะมาซื้อโปเกมอนแล้วกันนะฮะ แล้วก็อาจจะรีเซ็ตไปเรื่อยดูซิว่ามันจะได้โปเกมอนตำนานอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวขอใส่ท่าให้ก่อนแล้วกัน
Two thousand years later.
มา โอเคนะครับ ก็ทำการขายของเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้มีตังค์อยู่ หนึ่งล้านห้าแสน นะครับ ส่วนใหญ่ของที่ให้มาก็ไม่ได้จำเป็นอะไรมากมายครับ ก็ขายทิ้งเช็ดเลยนะฮะ มา ดราทินี่นะครับ มินิริวใช่ไหม หนึ่งแสนบาท อัปเกรด shiny form ไหม ใช่ อ่ะ เอาเลย ไม่ หนึ่งแสนบวกอัปเกรดเป็น shiny หนึ่งแสนเป็นสองแสน ได้เป็น เราจะได้ shiny ด้วยใช่ไหมฮะ โอ้ โอเค โอเค
Six and a half hours later.
โอ้ยตายละ จากการสุ่มทั้งหมดนะฮะ ส่วนใหญ่โปเกมอนที่อยู่ในนี้ที่สุ่มได้ ก็จะมีแบบตามป่าตั้งแต่ป่าแรกจนป่าตรงนี้นะครับ แต่มีเพียงตัวเดียวที่เป็นตำนานแล้วก็ <laughs> ดีที่สุดในนี้ก็คือ โอ้ย น้ำตาจะไหล นะครับ คือดันบาวหรือเบลดำนะครับ เปลี่ยน shiny แล้วจะกลายเป็น ลูเกีย shiny สีม่วงนะครับ การันตี critical hit on poisoned foes นะครับ for อะไรสักอย่าง ก็คือถ้าติดพิษ ตีคี แม่ง โอเค shiny โปเกมอนตำนานตัวแรก โอ้ย ทำไมมันซวยจังว่าผมสุ่มได้แต่อะไรก็ไม่รู้เนี่ย โอเคนะครับสำหรับวันนี้มีเท่านี้ละกัน เดี๋ยวผมจะไปลุยพวกแก๊งล็อกเก็ตข้างล่างแล้ว tower ผีกันนะครับ ซึ่งก็